แดงเป็นฝ่ายแบนสีฟ้าเป็นฝ่ายแบนทีมสีแดงเป็นฝ่ายแบนทีมส,สีฟ้าเป็นฝ่ายเลือก 快乐。 i bet เป็นฝ่ายเลือก เหลืออีกสิบวินาที เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีกห่าววินาทีสู้กับศัตรูไปด้วยกัน Oh! Uh. Write a new destiny! แนวป้องการสตรูหายไปแล้วซุปเปร์คลิปกำลังถูกส่งออกไปอ Been destroyed! Double kill! Double kill!